สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันนะครับที่เรื่องของ อักษรนำนะครับเรามาดูกันว่าอักษรนำนั้น คืออะไรนะครับ ทีนี้นักเรียนดูใบความรู้ตามเลยนะครับเรื่องของอักษรนำให้ดูใบความรู้ตามได้เลยนะครับ อักษรนำคืออะไรนะครับ อักษรนำก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมกับ สระเดียว กันนะครับ พยัญชนะต้นสองตัวนะครับพยัญชนะต้นสองตัว จะคล้ายๆกับ ควบกล้ำนะครับที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมกับพยัญชนะต้นสองตัวนะครับแล้วก็ออกเสียงได้สองแบบ ก็คือ แบบที่หนึ่ง พยางค์เดียวแล้วก็แบบที่สองนะครับออกเสียงได้ สองพยางค์นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของอักษรนำนะครับ ทีนี้มาดูว่าอักษรนำพยางค์เดียวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อักษรนำพยางค์เดียว ทีนี้มาดูอักษรนำพยางค์เดียวก็คือคำที่มีหอ นำ แล้วก็คำที่มีอนำนะครับ ที่เป็นพยางค์เดียวก็คือจะเป็นหอนำและก็อนำตัวอย่างเช่น คำที่มีหอนำยอ เช่นคำว่าหรูหรานะครับ หอนำนะครับไม่ใช่หอนำยอคำที่เป็นหอนำเฉยๆนะครับ เช่นคำว่าหรูหรานะครับ หวาดหวั่น หนักหนา พวกนี้ก็ที่จะเป็นคำที่ เป็นหอนำเช่นคำว่าหรูหราเนี่ย ก็เป็นอะไรครับ หอ นำรอเรือ นั่นเองนะครับ หรูหราจะเป็นหอนำรอเรือนะครับ หอนำรอเรือ หรือ หวาดหวั่นตัวนี้ หวาดหวั่นก็จะเป็นหอนำวอแหวนนะครับ ก็คือเป็นพยัญชนะต้นหอนำวอ หนักหนาก็จะเป็นหอ นำ นอหนู นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของ หอนำนะครับ เช่นพวกคำว่าหนูหนาว หมูหมีพวกนี้ หนู หนาว หมี หงาย พวกนี้จะเป็นคำที่ เป็นหอนำเลยนะครับเป็นหอนำเป็นคำที่เป็นหอนำนั่นเองนะครับ ทีนี้คำที่เป็นอนำนะครับคำที่เป็นอนำ ก็จะเป็นอนำยอก็จะมีอยู่แค่4คำแค่นั้นนักเรียนจำไว้เลยมีแค่4คำคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากนะครับ อันนี้เรียกว่าคำที่เป็นอนำ อย่าอยู่อย่างอยาก มีแค่4คำเท่านั้น มีแค่นี้นะครับ เวลาเขียนคำอ่านก็อ่านแบบหอนำเลยนะครับ อ่านว่าอย่า อ่านว่าอยู่ อ่านว่าอย่าง อันนี้ก็อ่านว่า อยาก นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะ ของอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะครับ ออกเสียงพยางค์เดียว ออกเสียงพยางค์เดียว นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ ออกอักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์นะครับ ออกเสียงสองพยางค์ออกเสียงสองพยางค์คืออะไร ก็คือ คำที่มีอักษรสูง นำอักษร ต่ำเดี่ยว และคำที่มีอักษรกลาง นำอักษร ต่ำเดี่ยว โดยพยางค์แรกจะออกเสียงอะ กึ่งเสียงเราเรียกว่าอะกึ่งเสียงแล้วพยางค์ที่สองออกเสียงแบบ หอนำนะครับ พยางค์แรกออกเป็นเสียงอะ พยางค์ที่สอง ออกเป็นหอนำ อันนี้เราจะเรียกว่าอะกึ่งเสียงนะครับ ซึ่ง คำที่ จะมาเป็นอะกึ่งเสียงพยัญชนะต้นจะต้องเป็นอักษรสูง นำอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรกลาง นำอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้นนะครับ อักษร สูงมีตัวอะไรบ้างนะครับอักษรสูง อักษรสูง มีอะไรบ้างนะครับ มี ไข่ขวด ชิง ฐาน ถุง ผึ้ง ฝา สอศาลาสอรือสีแล้วก็ สอเสือแล้วก็ หอหีบนะครับ มี11ตัวนะครับอักษรสูง11ตัว ทีนี้อักษรกลางล่ะ อักษรกลางมีอะไรบ้างนะครับอักษรกลาง กายจิก เด็ก ใต้เด็ก ใต้ บน ปาก โอ่งนะครับอันนี้อักษร กลาง ส่วนอักษร ต่ำเดี่ยว ก็จะมี งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริม วัด โม ลี โลก อันนี้จะเรียกว่าอักษร ต่ำเดี่ยวนะครับ อักษรต่ำเดี่ยว อันนี้จะเป็น ลักษณะของอักษรนำที่จะมานำ ก็คือเป็นคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวแล้วก็อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว โดยพยางค์แรกนะครับพยางค์แรกนี่จะออกเสียงเป็น เสียงอะ กึ่งเสียง และพยางค์ที่สองจะออกเสียงเป็นแบบ มี หอนำตัวอย่างคำที่มี อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น คำว่าขนาดเห็นไหมครับขอไข่ ขอไข่เป็นอักษรอะไรครับอักษรสูงนะครับขอไข่ อ่านว่าขนาดพยางค์แรกจะออกเสียงเป็นอะเห็นไหมเอ่ย อะเป็นอะ พยางค์หลังจะออกเป็นหอนำแบบนี้นะครับ ฉลอง ฉลองชอชิงอักษรสูง พยางค์แรกออกเป็นอะพยางค์หลังออกแบบ หอนำอันนี้อ่านว่าฉลอง สยองนะครับสอเสือ เป็น พยัญชนะตัวแรกจะออกเสียงเป็นอะ พยางค์หลังออกเป็นหอนำนะครับถวายพยางค์แรกทอถุง ก็จะออกเสียงเป็นอะพยางค์หลังก็จะเป็นหอนำวอแหวนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำอักษร ต่ำเดี่ยวนะครับ ต่อไปดูตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางอักษรกลางนี่ไงครับเห็นไหมครับ นำอักษรต่ำเดี่ยวก็อย่างเช่นตลาดพยางค์แรกก็จะเป็น เสียงอะพยางค์ตามมาก็จะเป็น หอนำ อร่อยพยางค์แรกก็จะเป็นเสียงอะ พยางค์หลังก็จะเป็น หอนำนะครับ ตวาด พยางค์แรกก็ เป็นเสียงอะพยางค์หลังก็ แบบเป็นหอนำนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของอักษรนำ นั่นเองนะครับ อักษรนำก็จะแบ่งเป็นแบบพยางค์เดียวกับสองพยางค์พยางค์เดียวเห็นไหมครับพยางค์เดียว อักษรนำแบบพยางค์เดียวก็จะมีหอนำกับอนำหอนำก็ หอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยวก็อย่างเช่นหนูหนาวหมี หรูหราหวาดหวั่น วายแบบนี้ก็จะเป็น พยางค์เดียวที่เป็นหอนำ ส่วนอนำมีแค่4คำก็คือคำว่า อย่าคำว่าอยู่คำว่าอย่างคำว่าอยาก อย่าอยู่อย่างอยากถือว่าเป็นอักษรนำอนำยอมีแค่4คำนะครับ อักษรนำแบบ2พยางค์ก็จะเป็นแบบอักษรสูงนำอักษร ต่ำ เดี่ยวแล้วก็อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว พยางค์แรกจำดีนะครับพยางค์แรกจะออกเสียงเป็นอะ พยางค์ หลังจะอ่านแบบมีหอ นำ นะครับพยางค์แรก ออกเสียงเป็นอะพยางค์หลังออกเสียง เป็นหอนำ อ่านเป็นหอนำ นักเรียนเข้าใจหรือไม่ครับ ทีนี้เรามาดูที่ ใบงานของเรานะครับมาดูที่ใบงานของเรา ใบงานเรื่องอักษรนำ อันแรกนะครับเขาบอกว่า จงนำคำที่เป็นอักษรนำเติมลงในตารางพร้อมทั้งเขียนคำอ่าน เพราะฉะนั้นนักเรียนนำแค่คำที่เป็นอักษรนำลงมาเติมถ้าคำไหนไม่ใช่อักษรนำไม่ต้องนำมาเติม เช่น คำว่าธนู ธนูเป็นไหมครับ ธนูไม่เป็น ไม่เป็นเพราะอะไร เพราะพยัญชนะตัวแรกมันไม่ใช่อักษรสูงหรืออักษรกลางนะครับ ทอ ธง เป็นอักษร ต่ำนะครับ อักษรต่ำ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่อักษรนำเรียกว่าต่ำ คู่ อักษรต่ำคู่ นะครับ เวลาเขียนคำอ่านคำว่าธนูมันไม่ออกเสียงเป็นอักษรนำ เห็นไหมมันไม่มีหอน มานำ ทราย อันนี้ก็เป็นควบกล้ำ อร่อยเป็นไหมครับ อร่อย อร่อยเป็นนะครับ ออ่างเป็นอักษรอะไรเอ่ย อักษรกลาง ไก่จิกอยู่ใต้บนปากโอ่ง อักษรกลาง อร่อย กลางนำต่ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาคำว่าอร่อย ลงมา เขียนนะครับ อร่อย ลงมาเขียนช่องนี้นะครับ ลงมาเขียนช่องนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนคำอ่าน คำอ่านก็คือพยางค์แรกจะออกเสียงเป็นอะ นักเรียนก็ อะ พยางค์หลัง ออกเสียงเป็นแบบหอ นำ ก็เอามา เขียนลงไปคำอ่าน แบบนี้นะครับ เสร็จไปแล้ว1ใบงาน คำไหนที่ไม่ใช่นักเรียนก็ตัดทิ้งไม่ต้องเอามานะครับ ที่ไม่ใช่อักษรนำไปดูใบงานที่2นะครับ ใบงานที่2ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าจงนำคำที่มีอักษรนำที่กำหนด ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ไปเติมลงในช่องว่าง จุดๆๆใยนักเรียนเอาอะไรมาใส่ครับใย มันก็คือคำว่า อยากใยนั่นเองนะครับ อยากใยนั่นเอง เติมเสร็จก็ขีดออก แบบนี้เข้าใจไหมครับ มาดู อันที่2นะครับ อันที่2คำสั่งเขาบอกว่า จงนำคำที่มีอักษรนำที่กำหนดไปเติมลงใน ช่อง ว่างให้ถูกต้อง เช่นข้อ1เขาบอกว่าคุณตาคุณยายผมมีอะไรครับขาวทั้งศีรษะ มี งอก นี่ไงครับงอก เห็นไหมงอก ก็เอาคำว่า งอกลงมา เติมนะครับ ที่เป็นอักษรนำ เติมเสร็จก็ ขีดออกให้เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมด 2 ใบงานที่ให้นักเรียนทำ สำหรับวันนี้ครูก็ มาสอนนักเรียนเรื่องอักษรนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยหรืออยากสอบถามอะไรนักเรียนก็ค่อยสอบถามมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ